ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็เจองูเขียวหางไหม้นะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเกือบจับไปเลยนะครับ
တၢ်ကၢၣ်လီၤသးမံခ့လီၤ ဖဲလဲၣ်
สวัสดีครับ อยู่กับผม Sathit นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่ที่สวนนะทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็มาช่วยพ่อตานะครับ มาตัดโล้ล้านะครับ ที่หมู่บ้านหมอโอโคนะครับทุกคน ซึ่งหมู่บ้านที่นี่เนี่ยก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะ ซึ่งผมเข้ามาหมู่บ้านนี้เนี่ยก็รู้สึกสบายตาแล้วก็รู้สึกสดชื่นมากนะครับ หมู่บ้านที่นี่เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้มีความเจริญเข้ามามากมายนะทุกคน แต่ก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ หมู่บ้านนี้เนี่ยก็เหมือนหมู่บ้านร้างเนี่ยนะทุกคน ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสงบมากนะครับ มันก็ไม่ได้มีเสียงรถวิ่งนะครับ ก็มีแต่ธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะทุกคน ก็มีเสียงร้องของสัตว์ที่อยู่ในป่านะทุกคน
ဘၣ်နီၤတၢ်အီၣ် ဟံၣ်ဃီဟံၣ်ဖိဃီဖိ တူၢ်လိာ်ခီၣ်ဆၢပှၤထံၣ်အီၣ်က့ၤဂံၢ်ဘါအိၣ်ဆူၣ် လၢမူမၤလၤကပီၤကစၢ် ဆိၣ်ဂ့ၤဟံၣ်ဖိဃီဖိဒူၣ်ဖိထၢဖိ တၢ်ဖံးတၢ်မၤ တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ခဲလၢာ်ခဲဆ့ ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤစ့ၢ်ကီးတၢ်အီၣ်တက့ၢ်ဖိလၢဟံၣ်တၢ်ခရံာ်ကစၢ်ယွၤ
อาเมน
ဘၣ်သ့ၣ်ညါဝဲ ကွၢ်ဝဲပှၤကၠိတဂၤ
ယပာ်သ့ၣ်ညါဝဲလၢပိာ် ယပာ်ကိးဝဲမံၤဘၣ်ခဲလၢာ် ဒ်ညါ ဒိၣ်ထီၣ်ဘၣ်ဃုာ်လီၤဘၣ်.
မၤနီၣ်ဃာ်မး တၢ်လၢ
တၢ်လၢအလီၤ အလီၤ
အယဲၢ် အဒိမ့ၢ်ထဲထဲန့ၣ်ဧါ.
นี่ก็เป็นการพรางตัวที่มหัศจรรย์มากนะทุกคน
รอฉี่ปะ
ทุกคนหลังจากที่เราตัดใบโลล่าเสร็จนะครับ เราก็มาฉีกเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับทุกคน ใบโลล่าเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าสามารถเอาไปทำหลังคาได้นะทุกคน นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะที่ได้ทำต่อๆกันมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็เจองูเขียวหางไหม้นะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเกือบจับไปเลยนะครับ ต้องระวังมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการไล่ยุงที่ดีมากเลยนะทุกคน
အီၣ်မ့ၤဝဲလၢ မ့ၢ်အီၣ်မ့ၤဒီးလီၤ တၢ်ကၢၣ်ထီၣ်သးမံခ့လီၤ ဖဲလဲၣ် လၢန့ၣ်ပၢ်န့ၣ်
เพราะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยยุงเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องก่อไฟให้เป็นควันนะครับ เพื่อไล่ยุงนะครับทุกคน นี่ก็เป็นช่วงเวลาพักเบรกนะทุกคน ก็ <laughs> กินน้ำส้มกันนะครับ ครับเลย ครับเลย นี่นะครับ วิถีชีวิตตามชนบทก็จะประมาณนี้นะครับ
မ့ၢ်လၢအဝဲယဒုး ခါကၠိပှၤန့ၣ် မ့ၢ် 2000 န့ၣ် 24.
ကျ့တအံၤဘၣ်, ကျ့တအံၤဘၣ် ပှၤတကျ့တမုာ်ယဲ.